สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำพันนาคอทต้า-ราสเบอรี่กันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะสำหรับตัวพันนาคอทต้านะคะ ก็มีวานิลา 2 ก้าน วิปครีม 800 มิลลิลิตรค่ะ หรือ 4 กระป๋องเนาะ น้ำตาล 100 กรัม แล้วก็เจลาตีน 4 แผ่นค่ะ วานิลาผ่าครึ่งค่ะ ผ่าตามยาว แล้วนำไปต้มกับวิปครีมและน้ำตาล ต้ม 15 นาทีค่ะ เจลาตีนแช่น้ำให้นิ่ม บีบน้ำออกแล้วใส่ลงไปให้ละลายค่ะ นำไปกรองเอาเศษก้านของวานิลาออกค่ะ เทลงในถ้วยแก้วเล็กๆ หรือภาชนะอื่นตามชอบเลยค่ะ ใส่ประมาณ 3/4 ของถ้วยค่ะ เอาเข้าแช่ในตู้เย็น1คืนเลยค่ะ สำหรับหน้าของพันนาคอทต้าค่ะ ก็มีราสเบอร์รี่ 300 กรัม น้ำตาล 50 กรัม น้ำ 50 มิลลิลิตร แล้วก็แป้งมัน 3 ช้อนชาค่ะ นำราสเบอร์รี่ไปต้มพร้อมกับน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำหน่อยนึง น้ำ 50 มิลลิลิตร ผสมกับแป้งมันให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ค่อยๆเทลงไปในหม้อราสเบอร์รี่ค่ะ คนไปดูไปว่าหนืดพอหรือยัง นำไปเทลงบนพันนาคอทต้าเลยจ้า แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นอีกรอบค่ะ พันนาคอทต้า-ราสเบอรี่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ